อายทุกคนสำหรับเอพีนี้กะมาฮื่อใหม่พี่น้องเอพราะว่ามันสร้างสร้างตัดใหม่ล้วกันมันล่มล่มลวกันทับทางทางแล้วมันเระเให้การจราจรของพี่น้องพ่อแม่ประชาชนลำบากโอ้ยอยู่นี่กับมีมี่มดแดงไรอ่ะก้อนก่อนสิไปฮื่อใหม่เนาะกาบตัวชายชาบิดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อหมดสุขทุกคนเนาะอ่าบ่าอยู่ภายในหรือต่างประเทศยินดีต้อนรับสองมาตูนแซนเนลเนาะหรือว่าอาตูนแซนเนลเนาะ สำหรับคลิปนี้อีพีนี้แกมาต่อกันไหมพี่น้องเอ้ยคือพี่ไม่พี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาไม้ที่มันทับไส้ทางออกเพราะว่าเพื่อให้พี่น้องพ่อแม่ประชาชนสะดวกสบายในการจราจรอ,อันดับแรกคือทีมงานเฮาต้องมีความทดสอบเนาะเพราะว่าะภาะว่าท,าทีมงานเฮาแต่เฮตไทยโกกไม้นั่นล้มทับทางเพราะฉะนั้นทีมงานเฮาต้องขือออกเนาะโอเคเป็นจไดแก็จะลืมติดตามัผสมนะเนาะไปไปกันเลยไป Oh <laughs> Hãy subscribe cho kênh Ghiền con là bao không bỏ lỡ những video hấp dẫn กางดีปเร่อ้ทางกร้อยกระล้อย่าดิบดิบดิมืองหารโอ้โหทหารไม่งหารไม่แหมมือทหารไม่ดิบมือทหารไม่กระดูกแดั้ยอะดแดงกดนเยอะกดแดงกัดครเด้อเสอจสัไประมาณอไจริงก็ง่าตั ไปะอาต้น <หา S 2> ไ,ไม้ไทยทสะะต้นหหปอนนรอยาดกเจาน้ำกตอก 对。<laughs> <laughs> 对。<Bye. S 2> <laughs>

Brem dạng ở trên pháo bóng bay nè bay lưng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  bay รถตลดียวอยู่หันอยู่โอ้ยหมดแดงเต็มเออมีโฟมอยู่่ันปลาใมเจ็บโอ้ยถึงริดเจ็บานโอเคโอเค i uh. <laughs> แล้บาดเจ็ด้วาใจหลายกักแขนกันขาเพราะว่าการทำมันยากไปงเกงางาว่มดน้องซมานี่ยขอบใจหลายเด้อนี่ขอบใจขอบใจขอบใจได้ลายเด้อนจะบตภาขอบเก็บาบรรยากาศไอ้วกนังเฮียงกันสลายนะขอถ่ายหูน้องเมยปจะได้น้องซารีมายืนเที่ยงกันพี่อ้ไอ้าจภาพก่อน จะตังมาปุบนี่เขาใจหลายเานายูก่อนบนึงใ่ไหยเอาเข้าไปเข้าไปนเรางหนเนี่อในสร้างยู่ไสร้างเรือใหม่ยู่ไเอาเอาสร้างเมื่อเลยยังยังยัมาไหมายืนยงกันยสร้างสร้างมานี่ ว่ายันแลวนะำเยลอเนาะลำเอยเป็นนั่นต้องสาไปบ่ไปไห้รถแล้วโอเคใช้มยืนนะมยืนยังทำได้หมมันยืนบย่แล้วเนาะมันแดงเ้ยุอแดงอยู่ีเ่าไผุะเอลยมน่ได้บะดบ่างทงานเท่ากับสเก็บภาพเห็นน้องเ้ยเป็นทีเฮียบห่อเห็นน้องเนาะ การเจริญ่าการตัดไม้ไม้มันล้มทับทางี่น้องเลยกะเป็นทีเฮ็บห้อยแล้วไปน้องอกเลยมาสุกไเ็นยันอะเ่าเรียนั้งจากหลอกแล้วจากหลอกจากหลอกไปน้องเอ้ยจากสามหลอกแปปงบ่คุ้มเลยนาอจากนกอกมันมันเทไรเลยกระตเกา อันนั้นร kind of mm ่ะเสร็จยังไงเรียนตรงนี้ต้องเอาจะต้องเสซตปลายนี่แหละโอ้รวมมัดทั้งปอกทั้งนั้นต้องเซนต้องเสซตปลายีเออแล้วก็ซอยลาบ้าไปเลยยังเด้อเพราะว่าตัวนี้จักตัวนี้ต้นไม้มันหนีบไว้เลยต้นไม้มันหนีบไว้แล้วมันบวดได้หนีบตรงเออถือว่าสำเร็จและโอเคพี่น้องเอยเด้วยเออบอมือนี่เห็นไหมมีเฮและมีเฮ น้องน้องน้องสลีนี่ยิ้มเปยเลยนะสลียิ้มเปยเลยมีเฮถือว่ามีเฮยอกันก็จะไดย่งยงกันบ้างนะแล้วเอาจะจับที่แหะเอามถ่ายรูปหนึ่งถ่ายรุปยืนฮี้งกันในหลายขบาเยี้งกันในหลายคนก็ถ่ายหุบในบาทหนึ่งได้แล้วเพิยืนชหก็ได้แล้วโอเคนี่การเก็บภาพของทีมงานนะครับ ทางพี่น้องทองน้องซาลีนะเชยเดินหนึ่งสองสองสามหนึ่งสองสามเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยน้องไปไปไปขอบใจได้ขอบใจเด้อบใจกันโอเคทุกคน การปั่นใหม่เป็นทีเ่เฮียพ่อเมื่อกี้นี้อีพี่นี่กับทางทีมงานแล้วก็ทาง <S <S น้องสลีพี่นอ้องพ่อตู้แม่ตู้แล้วก็มู่เพื่อนน,อน,อน,น,อน้องสลีเฝนมาซอยมาซอยเฮ็ดมาซอยนี่ทางการทีมงานเทากับเลยเอาไม้ออกกาลังทับทางมันล่มมากเลยทับทางพี่น้องเอ้ยใส่ตับแล้วเอาออกใส่เวลาประมาณเกือบอยู่ครึ่งชั่วโมงพี่น,น้องเนาะ ต้องต้องได้ต้องอขอยยกเกิดิตนีีให้สร้างมาสร้างใหม่แล้วก็ทางทีมงานเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบด้วยนี้เลยเด้อไม่แต่ว่าเขาเข้าใจทางออฟเซีทุกท่านที่ติดตามความสมคลิดโปร่งเบาตัวแต่จนจบเนาะขอยอฟซีทุกท่าน,าาปปานจนสะบับนะแข็งแห้งเดนะ้อเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวกันว่าสบายดีเด้อเนาะบ๊ายบาย